หมายเลข10ร็อคขวัญลดา รุ่งโรจน์อำภาค่ะ
เป็นไงบ้างแบบเมื่อกี้นาทีเฉียดฉิว
ใช่ค่ะในปีนี้ก็
ลุ้นมาก
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับร็อคนะคะ ในรอบ final วันที่ 28 พฤศจิกายนนะคะ ที่โรงละครทิฟฟานี่โชว์พัทยา ถ้าใครไปไม่ได้ก็ฝากติดตามที่ช่อง 3 HD ด้วยนะคะ
นี่เป็นการประกวดครั้งแรกไหม
เป็นหนูเคยได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของการประกวดมิสทิฟฟานี่มาแล้วในปี 2017 และหนูก็กลับมาประกวดอีกครั้งหนึ่งในปีนี้ค่ะ
ดูว่ามุ่งมั่นและเตรียมตัวมาอย่าง
ใช่ค่ะ ก็เตรียมตัวมาให้ ดีกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินการตอบคำถามทุกอย่างคือมันต้องดีกว่าปี 2017 จริงๆค่ะ
แล้ววันนี้ทำเต็มที่ยังครับผม
ทำเต็มที่ค่ะทำเต็มที่แล้วค่ะยังไงก็
วันนี้มีครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้หนูต่อไปด้วยนะคะ
วันนี้มีใครมาเชียร์ ด้วยไหมครับ
อ๋อก็มีหลายคนเลยค่ะที่มาเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้ล็อกตลอดมาค่ะ
แล้วเดี๋ยวรอบหน้านี่ที่เป็นชุดว่ายน้ำอะไรด้วยแล้วเดี๋ยวนี้ต้อง
ฟิตหุ่นฟิตซ้อมยังไง
ใช่ใช่ฟิตฟิตทุกวันค่ะตอนนี้ฟิตทุกวันในเรื่องของอาหารเรื่องของการออกกำลังกายค่ะทุกอย่างเลยค่ะ
อืมดูแลผิวพรรณได้ดีมากเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วหลังจากที่ประสบการณ์ที่มีเมื่อปีที่นั่นนะครับ
2017ใช่ไหม
แล้ว
ค่ะ
เราได้ปรับอะไรบ้างครับผมในส่วน
เราได้ปรับเปลี่ยนยังไงบ้างเราได้ก้าวมาจากตรงนั้นยังไงบ้างครับ
จากปีนั้นจนถึงปีนี้มันก็เป็นเวลาล่วงมาแล้วประมาณ3ปีอะค่ะคือหนูปรับในทุกๆอย่างคือมองย้อนกลับไปในการประกวดในปีนั้นว่าเราเนี่ยมีจุดบกพร่องตรงไหนบ้างและเอาสิ่งตรงนั้นมาพัฒนาแล้วให้มันเป็นสิ่งที่ perfect ที่สุดในการประกวดปีนี้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการเดินการตอบคำถามบุคลิกภาพทุกอย่างที่คนคนหนึ่ง จะควรจะเป็นค่ะคือหนูมองว่ามันไม่ใช่แค่การประกวดนางงามอย่างเดียวแต่มันรวมไปถึงในการใช้ชีวิตของเราในทุกๆวันด้วยค่ะ
วันนี้ชุดสวยมากครับอันนี้ จากที่ไหนนะครับหรือว่ายังไง
อันนี้เป็นจากพี่เลี้ยงของหนูค่ะขอบคุณอันนี้ไลฟ์สดหรูใช่ไหมคะขอบ
บันทึกเทปครับ
อ๋อชุดสวยๆจากพี่ชื่อพี่ยุทธศักดิ์นิ่มนวลค่ะขอบคุณชุดสวยๆนะคะ
อ่าแต่ นับจากวันนี้ไปก็เหลืออีก27วันเราแบบว่า มีอะไรที่คิดว่าต้องเพิ่มเติมให้ตัวเองไหม
ก็ในเรื่องของการพูดในเรื่องของการตอบคำถามอ่านหนังสือเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะคือ เราจะทำทุกๆวันให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดค่ะ
อืมครับถามเรื่อง moment เมื่อกี้นิดนึง
ค่ะ
เราได้เข้ารอบแล้วแล้วก็ช่วงจังหวะสัมภาษณ์สองคนตอนนั้นที่จับมือกันคิดอะไรอยู่ครับ
ก็ตื่นเต้นนะคะมันก็เหมือนจับมือการประกวดแบบหลายๆครั้งที่เคยผ่านมาก็มันก็จะต้องมีคนหนึ่งที่ได้และอีกคนหนึ่งก็ ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าการประกวดนพมาศมิสทิฟฟานี่ค่ะคือคนที่ได้รางวัลนี้ก็คือได้ fast track เข้า10คนสุดท้ายด้วยนะคะยังไงก็คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รางวัลในวันนี้นะคะยังไงก็ฝากไปติดตามในวันที่28พฤศจิกายนด้วยในรอบ final ค่ะว่าเราจะได้เข้ารอบหรือเปล่าแล้วก็เข้ารอบไปถึงรอบลึกแค่ไหนค่ะ
ครับเมื่อวานลอยกระทงมีลอยกระทงอะไรไหมครับไปลอยกระทงอะไร
ลอยกับใครหรือเปล่า
อ๋อหนูลอยคนเดียวค่ะลอยกระทงออนไลน์ค่ะ
แล้วเราออนไลน์อยู่แล้ว
อ๋อครับ
ครับผมแล้ว อยากฝากอะไรสุดท้ายไหมครับแล้วก็ให้ฝากติดตาม Instagram หรือโซเชียลของน้องร็อคด้วย
ได้ค่ะ ฝาก Instagram นะคะ แล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียของร็อคนะคะ ชื่อว่าร็อคขวัญลดา RockKwanlada ค่ะ ทุกช่องทางเลยค่ะ ใช้ชื่อประมาณนี้ค่ะร็อคขวัญลดาค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้ง 30 คน ผู้เข้าประกวด MissTiffanyUniverse ปี 2020 ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ